นี่อาร์ตนี่ต้นสักเหรอวะ
ต้นสักแม่
พ่อกับแม่ปลูกไว้ให้มึงเหรอ
ใช่
มีกี่ต้น
สี่ร้อยแม่
สี่ร้อยต้น
ปลูกตั้งแต่หนูเป็นเด็กอ่ะแม่ต้นสักมันมันขายได้ราคาไหมแม่
ไม่อ๋อ
แม่ลองอบดูดิ
เนี่ยโอบไม่ถึงเลย
แม่ว่าเขาขายกันเท่าไหร่อ่ะมันไม่น่าแพงมากมันก็น่าจะประมาณพวก
ประมาณต้นละสองพัน
พวกต้นสะเดาอะไรอย่างงี้ป่ะคล้ายๆกันป่ะ
ไม่ฮะอันนี้ดีกว่ากูกูยอมให้มึงสองพันมึงจะขายกูไหมล่ะ
มันไม่แพงใช่ป่ะต้นพวกเนี้ยสอง
ใช่ไม่แพง
สองพันแพงไปหรือเปล่าแม่
หรือจะเอาสักพันห้า
เหรอ
เดี๋ยวกูจะได้ไปไม้สักเขาไม่ได้มีค่าแล้วเราเขาไปเผาถ่านมึงก็ไม่ได้ต้องขายแพงหรอก
เอาเหรอ
เออ
เขาขายกันประมาณต้นเท่าไหร่แม่
ต้นประมาณพันกว่าบาท
แล้วหนูจะไปขายที่ไหนหนูขายไม่เป็นหรอกพ่อมา
มึงมึงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูรับซื้อเอง
อุ้ยแม่ซื้อหมดเลยเหรอ
ซื้อหมดทุกต้น
หนูมีสี่ร้อยต้น
สี่ร้อยต้นต้นละพันห้า
มันเอาไปทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะเขาเขาไปเผาถ่าน
ทำไม่ได้นอกจากเผาถ่านเออ
อะไรนะ
นอกจากเอาไปเผาถ่านมึงดูเปลือกนี่มันยังยุ่ยเลยอะ
แล้วพอพอตัดไปมันก็ลอกออกไป
ตัดจะเละเลย เนื้อเละเลย
อะไรนะ
เนื้อเละตัดแล้วเละ
เอาเหรอ
อืม
แล้วงี้พอลอกออกไปเรื่อยๆมันก็เหลือแกนเท่าไหร่แม่
แกนละนิดเดียว
แต่แม่จะซื้อต่อหนูเหรอ
กูจะซื้อต่อต้นละพันพันหนึ่งสี่ร้อยต้นสี่แสนเดี๋ยวกูให้มึงเลย
เท่าไหร่อ่ะ โอ้ โหแม่ต้องสี่แสน
เออ
นี่เขาปลูกทิ้งทิ้งคว้างๆไว้เนี่ย
เดี๋ยวกูให้มึงเลยพอเดี๋ยวกูกลับไปขายน้ำพริกก่อน
เอาเหรอ แม่อมยิ้มทำไมอ่ะ
กูได้ช่วยมึงไง
เอาเหรอ
ใช่
แม่ดูยิ้มยิ้มดูมีความสุขอ่ะ
มันมีเสน่ห์ในตัวเองกูอยากช่วยมึงไง
อ๋อแม่ช่วยซื้อเหรอ
ใช่กูจะช่วยซื้อมึง
สี่ สี่ร้อยต้นเอาหมดเลยเอาหมดเลยไหม
สี่ร้อยต้น เอาหมดเกลี้ยงต้นขนาดนี้จริงๆเขาก็ไม่อยากได้
ฮะ
มันใหญ่เกินเผาถ่านยาก
มันตรงไปด้วยเนาะ
ใช่มันตรงมันไม่คดเลยอะ
หนูก็ไม่รู้